Amazon กระโดดเข้ามาเล่นในสนาม Generative เอ ไอ แบบเต็มตัวแล้วนะครับ ด้วยการเปิดตัวพอร์ตโฟลิโอใหม่ที่ชื่อว่า Nova วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรซ่อนอยู่ในชุดเครื่องมือ เอ ไอ สุดล้ำชุดนี้บ้าง ก็นี่แหละครับคำถามสำคัญเลยในขณะที่เจ้าอื่นๆเนี่ยเขาแข่งกันด้วยโมเดลใหญ่ ๆ ตัวเดียวใช่ไหมครับ Amazon กลับเลือกเดินอีกทางหนึ่งเลย ซึ่ง Nova นี่แหละครับ คือคำตอบของพวกเขา และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ จะมาไล่ดูกันตั้งแต่ Nova คืออะไรกันแน่ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำไมก้าวนี้ของ Amazon ถึงน่าจับตามองมาก ๆ ในวงการเทคโนโลยีครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันก่อนเลยดีกว่า จะได้เข้าใจตรงกันว่าเวลาเราพูดถึง Nova เนี่ย เรากำลังพูดถึงอะไรกันอยู่ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Nova เนี่ยไม่ใช่ เอ ไอ แค่ตัวเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนชุดเครื่องมือ เอ ไอ แบบครบวงจรที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Amazon Bedrock พูดง่ายๆก็คือ แทนที่จะให้ค้อนมาอันเดียวแล้วบอกว่าเอาไปใช้กับทุกงานเลย Amazon เขามอบกล่องเครื่องมือทั้งกล่องมาให้เลยครับ ให้นักพัฒนาเลือกใช้ได้ตามใจชอบ ซึ่งนี่แหละคือหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดเลย เรามาเริ่มเปิดกล่องเครื่องมือชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือกลุ่มโมเดลที่เปรียบเสมือนสมอง เป็นแกนหลักด้านตรรกะและการวิเคราะห์ของตระกูลโนวาทั้งหมดครับ โห แนวคิดนี้ฉลาดมากเลยครับ คือแทนที่จะทำโมเดลเดียวเก่งทุกอย่างไปเลย เขาออกแบบมาเป็นเหมือนขั้นบันไดแห่งความฉลาดครับทำให้นักพัฒนาสามารถเลือกใช้เครื่องมือที่พอดีเป๊ะกับงาน ทั้งในแง่ความยากแล้วก็เรื่องงบประมาณด้วย จะเห็นเลยนะครับว่ามันยืดหยุ่นมาก มีตั้งแต่ตัวเล็กสุดอย่าง Nova Micro สำหรับงานเบาๆ สรุปข้อความง่ายๆ ไปจนถึงตัวท็อปสุดอย่าง Nova Premier ที่ไม่ใช่แค่เก่งที่สุดนะครับ แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นครู เพื่อถ่ายทอดความรู้ หรือที่เขาเรียกว่า knowledge distillation ไปสอนโมเดลตัวอื่นๆ ให้ฉลาดขึ้นได้อีกด้วย สุดยอดจริง ๆ ครับ เอาละครับพักเรื่องการใช้เหตุผลหนัก ๆ ไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูฝั่งศิลปินกันบ้างดีกว่า นี่คือกลุ่มโมเดลที่เกิดมาเพื่องานสร้างสรรค์ภาพโดยเฉพาะเลย ตัวแรกในสตูดิโอนี้ก็คือ Nova Canvas ครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็ตามชื่อเลย มันคือผืนผ้าใบดิจิตอลสำหรับสร้างภาพจากจินตนาการของเรานั่นเอง แต่ความเจ๋งของมันไม่ได้หยุดแค่การสร้างภาพสวยๆ นะครับ เขาคิดไปถึงการใช้งานเชิงพาณิชย์เลย โดยเฉพาะฟีเจอร์ Virtual Try On หรือการลองเสื้อผ้าเสมือนจริงเนี่ย บอกเลยว่าอาจจะเข้ามาเปลี่ยนเกมของวงการอีคอมเมิร์ซไปเลยก็ได้ครับ นอกจากภาพนิ่งแล้วนะครับ ในสตูดิโอนี้ยังมีเครื่องมือสำหรับสร้างภาพเคลื่อนไหวด้วย นั่นก็คือ Nova Reel นั่นเองครับ Nova Reel นี่ถูกออกแบบมาสำหรับสร้างวิดีโอสั้นโดยเฉพาะเลย ซึ่งก็ตอบโจทย์ยุคนี้มาก ๆ นะครับ จุดเด่นของมันก็คือการให้เราควบคุมรายละเอียดต่างๆ ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ของวิดีโอหรือแม้กระทั่งมุมกล้องเลยทีเดียว เดินทางมาถึงหมวดหมู่สุดท้ายกันแล้วครับ กลุ่มนี้เป็นเครื่องมือสำหรับงานเฉพาะทางที่มีความซับซ้อนสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ตัวแรกคือ Nova Sonic ครับ หัวใจของมันก็คือการสร้าง เอ ไอ ที่สามารถพูดคุยโต้ตอบกับเราได้แบบ เป็นธรรมชาติที่สุด เหมือนคุยกับคนจริง ๆ เลยครับ คือปกติแล้วเนี่ยระบบ เอ ไอ ทั่วไปต้องมีส่วนที่ใช้ฟังกับส่วนที่ใช้พูดแยกกันใช่ไหมครับ แต่ Sonic เนี่ยรวมทั้งสองอย่างนี้ไว้ในโมเดลเดียวเลย มันเลยตัดความหน่วงของการส่งข้อมูลไปมาออกไปได้หมด นี่แหละครับคือกุญแจที่ทำให้มันตอบสนองได้เร็วมาก จนรู้สึกเหมือนคุยกับคนจริง ๆ ต่อมาคือ Nova Act ครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ เอ ไอ ที่คอยตอบคำถามนะครับ แต่มันเป็น เอ ไอ ที่สามารถลงมือทำงานต่างๆ บนโลกออนไลน์ให้เราได้โดยอัตโนมัติเลย หลักการทำงานของมันก็ง่ายๆเลยครับ เราแค่บอกเป้าหมายไป แค่นั้นแหละครับ ที่เหลือ Nova Act จะไปท่องเว็บจัดการทุกอย่างที่จำเป็นให้เสร็จเรียบร้อยด้วยตัวเองเลย นี่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้นักพัฒนาสร้างระบบอัตโนมัติเจ๋งๆ ได้ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายในชุดผู้เชี่ยวชาญนี้ก็คือ Nova Forge ครับ ที่เปิดโอกาสให้เราสามารถนำโมเดลของ Nova มาปรับแต่งต่อยอดให้เป็น เอ ไอ ในแบบฉบับของเราเองได้ นี่คือทางออกสำหรับธุรกิจที่ต้องการ เอ ไอ ที่มีความเฉพาะทางสูงมากๆ และต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ คือสามารถเอาข้อมูลของบริษัทตัวเองเนี่ยมาผสมรวมกับความสามารถพื้นฐานของ Nova เพื่อสร้างเป็นโมเดลพิเศษที่เรียกว่า Novellas ขึ้นมาได้ ซึ่งอันนี้ถือเป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันที่สำคัญมากๆเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นเครื่องมือทั้งหมดในพอร์ตโฟลิโอ Nova กันไปแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันสำคัญยังไงในภาพรวมของวงการ เอ ไอ กลับมาที่คำประกาศของ Amazon อีกครั้งนะครับ นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนมากของเขาเลยนั่นก็คือการมอบเครื่องมือที่ล้ำที่สุด แต่ต้องมาในราคาที่คุ้มค่าที่สุดด้วย และนี่แหละครับคือหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดเลย คือแทนที่จะสร้างโมเดลยักษ์ใหญ่ตัวเดียวที่ต้องทำทุกอย่างให้ได้ Amazon กลับเลือกสร้างชุดเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้เราสามารถเลือกเครื่องมือที่ใช่สำหรับงานที่ใช่ได้ ซึ่งแนวทางนี้มันท้าทายความคิดเรื่องโมเดลเดียวครองโลกของคู่แข่งแบบตรงๆเลยครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะครับ Nova ก็เปรียบเสมือน มีดพกสวิสสำหรับโลก เอ ไอ นั่นแหละครับ เป็นชุดเครื่องมือที่ครบครันและพร้อมใช้งานสำหรับนักพัฒนาและธุรกิจทุกคน และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้เครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้นมาก แล้วนวัตกรรมชิ้นต่อไปที่จะถูกสร้างขึ้นมา มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนกันนะ